สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาดูใบโบกใบบัวในบทที่ 3 กันต่อเลยนะคะ ชื่อบทว่าเพื่อนกันค่ะ ก่อนอื่นคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ เพื่อนกัน ภูผา พา ใบโบก ใบบัว ไปหาเด็กเด็ก เด็กเด็กดูภูผา เด็กเด็กดูลูกช้าง เด็กเด็กดีใจ เรียกใบโบก เด็กเด็กดีใจ เรียกใบบัว ไก่จ้องเพื่อนช้างตัวโต ลูกช้างชูงวง ร้องแอ๊กแอ๊ก ภูผาดีใจ เรามาเป็นเพื่อนกัน รอบถัดไปนะคะ นักเรียนมาช่วยคุณครูสะกดพร้อมๆกันเลยนะคะ พอ เอือ นอ เพื่อน ไม้เอก เพื่อน กอ อะ นอ กัน เพื่อนกัน พอ อู ภู ผอ อา ผา ภูผา พอ อา พา บอ ไอ ใบ บอ โอ กอ โบก ใบโบก บอ ไอ ใบ บอ อัว บัว ใบบัว ปอ ไอ ไป หอ อา หา ดอ เอะ กอ เด็ก ดอ เอะ กอ เด็ก จึงรวมเป็นประโยคว่า ภูผา พาใบโบกใบบัวไปหาเด็กๆ อันนี้คำนี้คุ้นๆไหมคะ เหมือนคำนี้เลย เด็กๆ ดอ อู ดู พอ อู ภู ผอ อา ผา เด็กๆดูภูผา อุ๊ย คำนี้อีกแล้ว เหมือนกันเลยก็คือคำว่า เด็กๆ ดอ อู ดู ลอ อู กอ ลูก ชอ อางอ ชาง ไม้โท ช้าง ลูกช้าง เด็กๆดูลูกช้าง คำนี้อีกแล้ว เด็กๆ ดอ อี ดี จอ ไอ ใจ ดีใจ รอ เอีย กอ เรียก เรียกอะไรคะเรียกใบโบก เด็กๆดีใจ เรียกใบโบก เด็กๆดีใจ เรียก เรียกใคร ใบบัว เห็นไหมคะสองบรรทัดนี้เหมือนกันเลยต่างแค่ใบโบกแล้วก็ใบบัว ต่อไปบรรทัดที่6นะคะ กอไอไก่ไม้เอกไก่เห็นไหมไก่ไก่อยู่นี่เองไก่ จอองอจองไม้โทจ้อง พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน ชออางอช้างไม้โทช้าง ตออัวตัว ตอโอโต ไก่จ้องเพื่อนช้างตัวโต ยังไงไก่มันจ้องเพื่อนช้างตัวโตเห็นไหมคะลออูกอลูก ชออางอช้างไม้โทช้าง ลูกช้างชออูชู งออัวงอ งวง รอองอรองไม้โท ร้อง อแอกอแอะไม้ตรีแอก อแอกอแอะไม้ตรีแอก ลูกช้างชูงวงร้องแอกแอก พออูภูผออาผาภูผาดออีดีจอไอใจ ดีใจ รอเอาเรา มออา มา ปอเอะนอเป็น พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน กออะนอกัน ภูผาดีใจ เรามาเป็นเพื่อนกัน ค่ะก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบทที่3เพื่อนกันนะคะคุณครูฝากนักเรียนฝึกอ่านทุกวันนะคะเพื่อให้นักเรียนอ่านได้คล่องขึ้นค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ